สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม ARK Survival Evolved Mobile นะครับผมซึ่ง EP นี้ก็เป็น EP แรกของผมนะครับเพื่อนๆก็วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับที่เพิ่งเข้ามา เล่นใหม่หรือว่าเพิ่งโหลดเกมมานะครับเราก็จะมาอยู่หน้านี้ใช่ไหม ผมก็จะมาแนะนำว่าการเข้าเกมการสร้างตัวละครแล้วก็การเข้าไปอยู่ในเกมนะครับแล้วก็จะอธิบายเบื้องต้นด้วยนะครับผม แล้วก็สุดท้ายผมก็จะมี วิธีการซื้อGod Mode นะครับหรือ God Console นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม ซึ่งเข้าไปที่ Play ARK นะครับเพื่อนๆซึ่งมันจะมี2 choice ให้เลือกนะครับฝั่งขวาคือ Play Multiplayer นะครับผมแล้วก็ฝั่งซ้ายนี่จะคือ Play Single Player นะครับ ซึ่งเราจะเล่นแบบออฟไลน์นะครับซึ่งเป็น Play Single Player นะครับเพื่อนๆก็เข้าไปเลย นะ เนี่ยครับผมยังไม่มี save อะไรนะครับผม แต่ถ้าเราจะเข้าเล่นนะครับเราต้องกดตัวที่แผ่นนี้เลย พอเข้ามาหน้านี้นะครับเพื่อนๆเราก็จะเจอนะครับผมจะมี Casual Survival Hardcore นะครับผมซึ่งเป็นตัว Casual นะครับผมมันก็คือตายแล้วของไม่ตกนะครับเพื่อนๆพวกอาวุธชุดเกราะอะไรพวกนี้เราก็จะยังไม่ตกนะมันจะอยู่กับเราอยู่นะครับผม แต่ถ้าเป็น Survival นี่ผมก็ยังไม่เคยเข้าไปนะฮะแต่ก็น่าจะของตกนะครับผม ของตกปกตินะครับหรือว่าถ้าเรารื้อบ้านที่เราสร้างไปแล้วเราก็จะได้ของคืนแค่ 50% นะครับซึ่ง ไม่เหมือนตัว Casual ที่อยู่ด้านบนนะครับตัวนี้ก็คือถ้าเรารื้อมาเราได้คืน 100% นะครับ ตัวนี้ได้คืน 50% แล้วก็ของตกนะครับส่วนตัวต่อไปนะครับ Hardcore นี่ก็คือ ของตกนะครับผมแล้วก็รื้อคืนรื้อบ้านรื้ออะไรคืนเนี่ยเราจะไม่ได้ของคืนนะครับผม แล้วก็ รู้สึกว่าเลเวลเรานะครับถ้าตายนะครับมันจะลดลงมาเหลือ10เลเวลนะครับซึ่ง ผมไม่เล่นแน่ครับผมไม่ใช่ hardcore ขนาดนั้นนะผมจะเลือกเป็น casual นะครับผม ตายของไม่ตกนะครับเพื่อนๆแล้วก็มาฝั่งด้านขวานะครับ จะเป็น โหมดนะครับความระดับความยากนะครับผมจะมี easy medium hard แล้วก็ brutal นะครับ อย่าง easy ก่อนนะครับeasy เนี่ยเลเวลสัตว์นะครับมันก็จะต่ำนะครับแล้วก็มันจะเล่นง่ายนะครับผม ก็คือสัตว์จะไม่โหดมากนะครับผม medium ก็ไล่ระดับขึ้นมาเลยครับผม เนาะแล้วก็อย่างนี้ EXP นะครับขึ้น 20% บวก 20% นะครับขึ้นนะครับผม อย่าง medium นะครับถ้าเป็น hard EXP ก็บวกอีก 50% นะครับผม แล้วก็อย่าง brutal นะฮะ มันก็จะเป็นเลเวลสัตว์นะครับผม เลเวลสัตว์นี้ก็จะเยอะนะฮะแล้วก็ ค่อนข้างเล่นยากนะครับผมแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ท้าทายนะครับเพื่อนๆอย่างเพื่อนๆเล่นใหม่ก็ลอง easy ก่อนก็ได้ครับเพื่อรู้แนวทางในการเล่นนะครับส่วนใครที่ พอรู้แล้วนะครับผมก็เล่นระดับ brutal ไปเลย ไปเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันนะครับผม ว่ามีอะไรให้ทำบ้างนะครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับเพื่อนๆก็จะมาในโหมดสร้างตัวละครนะครับ ซึ่งด้านซ้ายบนนะครับผม มันจะเป็น ตัวละครผู้ชายกับผู้หญิงนะครับ เราติ๊กหนึ่งทีก็เป็นผู้หญิง ติ๊กอีกหนึ่งทีก็เป็นผู้ชายนะครับ หรือเพื่อนๆขี้เกียจสร้างนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลยว่า ให้เขาสุ่ม ตกแต่งตัวละครให้นะครับผมอยู่ด้านซ้ายล่างนะครับ ตรงเครื่องหมายเหมือนอะไรเอ่ยอะไรเงี้ย เข้าไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหม เราไม่ต้องสร้างก็ได้นะเพื่อนๆเราเลือกเอาเลย เราให้เขาสุ่มให้ อยากได้ตัวสูงตัวเตี้ยตัวขาวตัวดำนะครับเพื่อนๆเราก็เลือกเอาเลย อย่างผมนี่ครับชอบตัวนี้นะดูกล้ามใหญ่กล้ามโตนะครับ ดูมัดหนักดีนะ เอาเป็นผมชอบตาสีเขียวนะเราสามารถปรับแต่งได้นะครับเพื่อนๆผมเอาตาสีเขียวนะ ผิวนี่เอาเป็น ผมต้องใช้เป็นผิวสีขาวนะครับเพราะว่าตอนคืนถ้าเราตายอ่ะ เรากลับไปหาศพเราครับมันจะมองเห็นง่ายกว่าตอนนึง ตัวละครที่เป็นสีดำนะครับเพื่อนๆอย่างผมนี่ผมเอาขนมผมทองแล้วกันทรงผมนี่ มันจะมีให้เลือกเยอะเลยนะครับผมเนี่ยแต่ว่าเราต้องเป็น Primal Pass นะครับหรือว่า VIP นะครับซึ่งผมก็ไม่ได้สมัคร Primal Pass นะครับ ผมก็ได้แค่ทรงผมธรรมดานะเพื่อนๆ แล้วก็ต่อไป Hair Length ก็คือผมยาวนะครับเอาประมาณไหนนะ ผมไม่แน่ใจว่า Hair ไอตัวเนี้ยครับความยาวของผมเนี่ยก็คือแบบว่า ถ้ามันยาวสุดมันจะยาวได้แค่นี้ที่เราเซตไว้หรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมก็ตอบไม่ได้นะแต่ผมก็จะเซตไว้สักประมาณตรงกลางแล้วกันครับประมาณนี้นะ แล้วก็ต่อไปนะครับเราก็ตั้งชื่อเราจะชื่อตัวละครว่าอะไร ผมก็ตั้งตามชื่อช่องผมเลยนะ Beamer นะครับผม โอเค เสร็จเรียบร้อยก็ apply นะครับผมเราก็ได้ตัวละครแล้วนะ เดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยแล้วก็กดตรง done นะฮะ ปุ๊บ พอมาหน้านี้นะครับเพื่อนๆก็จะ อาจจะงงอีกนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะก็มันมีให้เลือกนะครับเราลองติ๊กมาเนี่ย ดูตรงนี้นะครับตรงที่ผมจิ้มนะครับ West Zone 3นะครับ เป็นระดับ medium นะครับก็คือจะมีสัตว์ที่ ระดับกลางๆนะครับไม่โหดร้ายมากนะครับแต่ถ้าแบบสัตว์ดุร้ายเลยจะอยู่ด้านบนนี้ครับ North Zone 3นะครับระดับ Hard นะครับซึ่งเราเป็นผู้เล่นใหม่เราต้องเล่นประมาณโซน Easy นะครับเดี๋ยวเราลองไล่ดู นี่ก็ Hard นี่ก็ Hard Medium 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 นี่เจอ Easy แล้วครับ South Zone 3นะครับอันนี้ก็ Easy นะครับ อันนี้ Medium ครับ Medium โอเค งั้นเราก็จะเกิดในโซน เป็น Easy นะครับซึ่งเป็นโซนที่ง่ายๆนะเพื่อนๆซึ่งมันจะไม่อันตรายมากนะครับสัตว์ดุร้ายก็จะไม่ค่อยมีนะ โอเคเราได้โซนนี้แล้วนะครับเป็น South Zone 2นะครับเพื่อนๆแล้วก็ กดที่ Spawn เลยนะครับผม มา เสียงในเกมมันอาจจะดังหน่อยนะครับเพื่อนๆคือผมยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปตั้งค่าพร้อมกันเลย เพราะถ้าตั้งค่าจากข้างนอกเพื่อนๆจะมองไม่เห็นว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับในเกมอ่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันดีกว่า ว่ามีอะไรให้ทำบ้างนะครับผม เรามาเริ่มต้นนะครับทุกคนก็จะหน้าจอประมาณนี้นะครับเขาบอกให้คลิกด้านซ้ายเราจะเดินนะเดิน sprint เหรอ swipe to jump อ๋อเลื่อนขึ้น2ทีก็จะจัมนะครับผม โอเค เขาจะมี quest บอกด้านบนนะครับเพื่อนๆตรงด้านขวาบนนะมันจะบอกว่า collect stone 1นะครับก็คือให้เราเก็บหินนะแต่ว่าผมจะยังไม่ทำนะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปตั้งค่าก่อน โอเคเข้ามาที่กระเป๋านะครับด้านบนซ้าย เสร็จแล้วเรามาที่ตรงตั้งค่านะครับ เริ่มจากตัวเกมนะครับเพื่อนๆ เนื่องจากว่า ผมอ่ะก็ไม่ค่อยรู้นะว่าอันไหนมัน ยังไงบ้างนะครับแต่ว่าผมเท่าที่ผมรู้แล้วผมตั้งเป็นประจำเลยนะก็คือ อย่างอันแรกนะครับ Tap to Hide Map นี่ก็คือ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ผมจะติ๊กออกนะครับเพื่อนๆ แต่ผมจะตั้งไว้แค่ Disable Camera Shake นะครับตัวนี้นะครับ มันจะต่างกันยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะเดี๋ยวผมจะลองไปต่อยต้นไม้นะมีต้นไม้ต่อยไหมเนี่ย โอ้โหนี่ไงมีอยู่หนึ่งต้นครับเพื่อนๆ อ่ะ ต่อย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราติ๊กไว้แล้วนี่เรายังไม่ apply โอเค เห็นไหมเพื่อนๆเห็นหน้าจอไหมมันสั่นไหม โอเคแล้วผมจะไปติ๊กนะครับ Disable Camera Shake นะครับก็คือไม่ให้มันสั่นไหวนะครับส่วน ภาษานะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆปรับเป็นภาษาอังกฤษนะเพราะว่า ภาษามันจะไม่เป็นภาษาเอเลี่ยนนะฮะ เราต้องปรับไว้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ส่วนต่อไปนะครับในส่วนของ control เนี่ยครับเพื่อนๆถ้าสังเกตเนี่ยผมหน้าจอจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมตรง เนี่ยตรงด้านล่างมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ เพื่อนๆดูนะผมจะเข้าไปตั้งค่า ตรง Hot Bar Layout นะครับตรงนี้นะครับเป็น on screen เห็นไหม มีช่องมาให้เราแล้วครับเพื่อนๆเราสามารถเอาของมาใส่ในช่องนี้ได้นะเพื่อนๆแล้วก็ ต่อไป left multi tab นะครับเป็นchange view ตัวนี้ผมไม่ปรับนะครับมันเป็นอย่างนี้มันโอเคแล้วนะครับ แล้วก็ right multi tab นะครับตัวนี้ ก็คือถ้าเราคลิกตรงด้านขวาหน้าจอตรงนี้ครับเราจะให้มันเป็นอะไรนะครับ แล้วก็ตั้งค่าเป็นอย่างนั้นนะครับอย่างผมนี่เลือกเป็น view inventory นะครับ เพราะว่า เวลาเราเปิดตู้เปิดอะไรต่างๆหรือว่าเปิดตัวสัตว์นะครับเราสามารถกดเข้าตรงนี้ได้เลยนะ โอเค แล้วก็ ต่อไปนะครับ on screen jump attack นะครับดูเพื่อนๆสังเกตนะ ตรงนี้เราจะโล่งใช่ไหม แต่ผมจะตั้งค่าให้เป็น เป็นมีมือนะครับ มีมือกับกระโดดครับ Large button นะครับ เดี๋ยวเราไปดู เห็นไหม นี่มีมือต่อยแล้ว กดตรงนี้ไม่ต่อยแล้วนะเพื่อน เราต้องมากดตรงนี้นะ แล้วการกระโดดเราก็กระโดดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับวิวก่อนนะครับ มันก็จะมีโหมดให้เราเลือกมากมายเลยเดี๋ยว change view ก่อน โอเค ให้เห็นตัวละคร มาต่อครับ แล้วก็มาถึงตรง Look Sensitivity นะครับ ซึ่งเป็นความไวในการหมุนหน้าจอนะครับ ซึ่งผมก็ว่าความไวระดับนี้ผมก็โอเคแล้วนะเพื่อนๆ ผมไม่อยากปรับเพิ่มนะ เนี่ยครับ ถ้าเพื่อนอยากได้ไวมากก็มาด้านขวาครับ ดูครับ ซึ่งผมว่าผมประมาณนี้ผมโอเคแล้วนะครับ ต่อไปอย่าง invert look นะครับ ตัวนี้ก็ เวลาเราเลื่อนขึ้นบนมันจะลงล่างนะครับ เลื่อนลงล่างมันจะขึ้นบนครับ ผมไม่ใช้นะครับ Tap to mouse นี่ผมรู้สึกว่า มันจะมีข้อเสียตรงตอนที่ผมขึ้นขี่สัตว์นะเท่าที่ผมจำได้ แล้วผม คลิกด้านขวาค้างเนี้ยแล้วเพื่อดูวิวนะครับมันโดดลงจากหลังสัตว์เพื่อนๆ ยังไงผมต้องเอาออกนะครับ ตัว Tap to mouse นี่ครับ Auto run นี่เก็บไว้นะเพื่อนๆ อย่างถ้า auto run นะครับ ถ้าเราเอาออกปุ๊บ เรากดอย่างเงี้ย มันจะไม่วิ่งให้เราใช่ไหมเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆน่ะ ติ๊กตรง auto run นะครับ ปุ๊บ เพื่อนดู มันจะเดินก่อนประมาณ2-3 ก้าวแล้วมันจะวิ่งเห็นไหมครับ มันจะวิ่ง โอเคนะครับ แล้วก็มาตัวต่อไปนะครับเพื่อนๆ long press this mouse อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ผมไม่ติ๊กนะครับ ผมเอาออกนะ เพราะว่าผมไม่เคยใช้นะครับ use last for button use last for button นี้น่าจะเป็นตัว change view ตัวนี้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวลองดูกัน ใช่จริงด้วยครับ นี่อยู่ตรงซ้ายล่างนะเพื่อนๆนะ ถ้าผมติ๊กออกมันก็จะหายไปนะครับ ซึ่งเป็นเมนูด่วนนะครับ ต้องเก็บไว้นะครับ use ตรงนี้นะครับ แล้วก็ use left shoot button ก็คือเพิ่มปุ่มโจมตีด้านซ้ายบนนะครับเราติ๊กเข้าไปเห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ผมติ๊กนะเพื่อนๆเราก็จะโจมตีได้นะครับ ส่วนต่อไปวิดีโอนะครับ วิดีโอนี้ผมจะปรับไว้ระดับ medium นะครับ ซึ่งผมจะให้มันเล่นได้ลื่นๆนะครับ ในการ run ไอ render ภาพนะครับ ให้มัน smooth นะครับผม แล้วก็มีอะไรที่น่าปรับบ้างครับ Show Character Name ก็คือชื่อสัตว์หรือชื่อคนนี่แหละฮะ เราก็ติ๊กไปเลยให้โชว์นะครับ ต่อไป Full Player Stat นะครับ ก็คือเพื่อนๆดูที่หน้าจอใช่ไหม ผมจะมีแค่ Stamina Level Up เลือด แล้วก็น้ำหนัก แต่ผมจะโชว์Full Player Stat นะครับ กดเข้าไป เพื่อนๆดูครับ มีค่าสลบเพิ่มเข้ามา มีออกซิเจน มีค่าความหิวข้าว หิวน้ำนะครับ ซึ่งตัวนี้ต้องติ๊กไว้นะเพื่อนๆ ต่อไป enable recording ก็คือตัวนี้จะเป็นการอัดหน้าจอนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องสนใจ แล้วก็ Preserve Battery Mode ก็คือการ save แบตเตอรี่นะครับ Preserve Battery เราไม่ต้อง save นะครับ ต่อไป Audio นะครับ คือเสียงนะฮะสำคัญเลย ถ้าเพื่อนๆเล่นคนเดียวฮะ เพื่อนๆปรับเต็มไปเลย เนี่ย ได้อรรถรสมาก แต่ถ้าผมทำคลิปผมจะปรับประมาณนี้นะเพื่อนๆ ก็เพื่อว่าให้เสียงมันไม่ดังเกินไปนะครับ มันเป็นการ แทรกกันนะฮะของเสียงกับที่ผมพูดนะเพื่อนๆ โอเค ผมตั้งค่าเสร็จแล้วครับ เบื้องต้นประมาณนี้เพื่อนก็ apply ได้เลย ปุ๊บ หน้าจอผมประมาณนี้นะเพื่อนๆ เห็นไหม เนี่ย ถ้าเพื่อนๆตั้งค่าตามที่ผมแนะนำนะครับ มาดูกันว่าพอเราเข้าเกมเราตั้งค่าเสร็จแล้วเขาให้ทำอะไรครับ เพื่อนๆสังเกตด้านบนขวาเห็นไหม เขาต้องการcollect task นะครับ ทีแรกนะครับ ตอนผมไปต่อยไม้นะมันได้ไม้มาแล้วไงเพื่อนแล้ว quest มันผ่านไปแล้ว แต่ทีเนี้ยมันต้องเป็นการ collect task นะครับ คือ quest ต่อไปป่ะเดี๋ยวต่อย นี่ หาต้นไม้ดีกว่า ต้นไม้อยู่ไหนต้นไม้ ไม่ใช่ว่าจะไปเจอ raptor นะเนี่ยโหเรามาเกิดตรงไหนเนี่ยเพื่อนๆ ทำไมมันดูมีแต่หินจังเลยอะ ต้นไม้ ฉันต้องการต้นไม้ เดินไปหาต้นไม้ โหถ้าผมไปเจอ raptor นี่เพื่อนๆ ผมแย่เลยนะเนี่ย ตัวนี้โซน easy น่าจะไม่มีนะครับน่าเราได้แล้วต้นไม้ ต่อยครับ ให้ตรงคำว่า task ด้านขวามันขึ้นให้เต็มหลอดนะครับ ก็คือเราต้องเก็บสะสมนะครับ ต่อยเข้าไป ต่อยเข้าไป โอ้ยทำไมมันได้ยากได้เย็นเนี่ย ต่อยเข้าไป ต่อยเข้าไป โหเพื่อน ผมต่อยจนหมดต้นยังไม่ได้ยังไม่พอเลยเนี่ย บูตอนเป็นอะไรที่เล่นยากมากเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับคนที่แบบมีความอดทนสูงมากนะครับผม เราได้แล้วนะครับ collect task เราเต็มหลอดแล้วเนาะ ต่อไป craft stone pick นะครับ craft stone pick ก็คือ นี่ไงครับ stone pick เราอยู่ในกับ craft มันจะมี crafting กับ inventory นะครับ ซ้าย inventory ขวา crafting นะ แล้วก็ craft ไปเลย craft เห็นไหมเพื่อนๆเรา craft เสร็จแล้วมันก็จะมาอยู่ในกระเป๋าเรานะครับ แต่เพื่อนๆสังเกตไหม craft มันเสร็จแล้ว ก็จะมี quest ใหม่ขึ้นมาอีก equip your new stone pick ก็คือการติดตั้งนะเพื่อนๆ เราต้องติดตั้งนะ ติดตั้งแล้วเราทำได้2แบบนะเพื่อนๆ เรา double click เลย เห็นไหมมาอยู่เลย หรือว่าเรากดแช่ไว้แล้วก็ลากออกมา กดแช่ไว้แล้วก็ลากเข้าไปนะครับ แต่ผมสะดวก double click นะ พอติดตั้งแล้ว อ้าว quest ยังไม่ผ่านเลยครับ เราต้อง หยิบ pickaxe ขึ้นมาก่อนครับผม นี่ไง quest ผ่านแล้ว เบื้องต้นเราก็จะประมาณนี้นะครับในการเข้าเล่นเกมนะครับ ส่วนที่เหลือก็ มันมีอะไรให้เราทำอีกเยอะแยะเลยครับในการฟาร์มเลเวลนะครับ ตอนนี้เนี่ยหน้าจอหน้าเราของเรานะครับ มันจะมี ตัวเรานะครับ พร้อม stat เราต่างๆนะครับ ขอโทษด้วยครับ มีเลือด stamina ออกซิเจน อาหาร น้ำ น้ำหนัก damage เราที่เราทำนะครับ แล้วก็ movement speed ในการวิ่งนะครับผม fortitude นี่สำคัญเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากไปลุย map หิมะ หรือว่าลงดันแบบว่า อดความถึกมากๆนะครับ fortitude นี้เพื่อนๆต้องอัพให้ได้ 30 นะครับ ก็คือเราเล่นไปเรื่อยๆ จนเลเวลสูงครับ แต่โดยรวมแล้วต้องให้ได้ประมาณ 30 นะเพื่อนๆ ตอนนี้ crafting speed นะครับในการ craft ของอ่ะมันจะมีความไวนะครับ ส่วนตัวนี้ทอปอนี่เป็นค่าสลบเรานะครับผม คือ ค่าสลบเราอยู่ประมาณ 200 นะครับ อันนี้ไม่ต้องเพิ่มก็ได้ครับ เดี๋ยวเรากินยาหรืออะไรช่วยได้นะเพื่อนๆ โอเค หน้าตรงนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ต่อไปเป็น Engram ของเรานะครับ เป็น Engram นี่ เบื้องต้นเราจะมีมาแค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆก็ผมคิดว่านะเลเวลเราอัพเราเขาจะถึงปลดล็อกหน้าต่อๆไปได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็ยังทำอะไรไม่ได้เลยครับ เพราะ EXP เรามีแค่3/50 เองเพื่อนๆดูสิ ด้านบนน่ะ ผมยังเลเวล1อยู่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัพเลเวลให้เพื่อนๆดูนะ เรามีแค่นี้เอง ส่วนตัวนี้ก็เป็นการตั้งค่านะครับ ซึ่งไม่มีอะไรเนาะก็ ที่เราได้แนะนำไปเบื้องต้นแล้วเนาะ แล้วก็ นี่ Explorer Note นะครับ มันก็คือตัวนี้นะเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะ มันจะเป็น ซากปรักหักพังโบราณที่อยู่ใน map นะครับ เพื่อนๆต้องไปค้นหานะ ว่ามันมีอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ แล้วเพื่อนๆต้องไปเปิดกล่องพวกนี้แล้วก็จะได้คูณ เลเวลคูณ EXP มานะครับ แล้วเราไปฟาร์มเราจะได้คูณเยอะมากนะครับ ในExplorer Note นะครับเนี่ยหรือว่าเราจะปั๊มเวลสัตว์นะครับ ก็คือขี่สัตว์ไปเปิดนะครับ ผมเล่นใน PC มันจะประมาณนี้นะ แต่ mobile ผมไม่แน่ใจนะ ผมก็เพิ่งกลับมาเล่น เราก็ขี่สัตว์เข้าไปเปิดแล้วก็ใช้สัตว์นะครับ ไปฆ่าสัตว์ตัวอื่นมันก็จะปั๊มเลเวลคูณให้นะครับผม โอเค ต่อมา ตอนนี้เป็นหน้าต่างของ ที่เราสามารถซื้อได้ในเกมนะครับเพื่อนๆก็มีเยอะแยะเลย ก็ผมคงอธิบายไม่หมดในคลิปนี้นะ ก็ที่ผมจะอธิบายเบื้องต้นก่อนเลยนะครับ ก็คือ God Console นะครับ ผมไม่เคยซื้อมาก่อนเลยนะ ผมก็ดูจากคลิปต่างๆ ที่เขาเคยทำรีวิวมานะ แล้วผมก็จะมาซื้อให้ดูเลยนะครับ ว่ากดซื้อยังไง กดเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ God Console ส่วนมันทำอะไรได้บ้างเนี้ย เดี๋ยวผมจะทำแนะนำในคลิป ถัดๆไปแล้วกันนะครับ ถ้า ผมมีโอกาสได้รีวิวนะ กดซื้อในราคา 450 บาทนะครับ ด้านขวา ส่วนด้านซ้าย Watch Tutorial ก็คือเป็นการดูว่ามันทำอะไรได้บ้างครับ มันจะเป็นคลิป พาเราไปที่เบราว์เซอร์ YouTube นะครับ แต่เราไม่ดูครับ เพราะว่าเราดูของคนไทยมาแล้ว แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ 450 พอเข้ามาหน้านี้นะ ใน Google Play Store ครับเพื่อนๆจะตั้งค่าการชำระเงินไว้แบบไหนนะครับ อย่างของผมเนี่ย ผมจะตั้งไว้เป็น มันจะมี 3 รูปแบบนะครับผมตั้งไว้นะ แต่ผมเลือกไว้เป็นของ AIS นะครับAIS นี่คือเติมเงินเข้ามือถือแล้วเขาก็จะ ชำระได้เลยใช่ไหมครับ แล้วก็ส่วนอันที่ 2 ก็เป็น Mastercard ก็ True Wallet ของเรานี่แหละครับผม แล้วก็อันที่ 3 ก็เป็นพวกบัตรเครดิตหรือว่าบัตร เดบิตของเรานะครับ ส่วนผมเลือกเป็น AIS นะ เพื่อนๆสะดวกตั้งแบบไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย โอเค ผมก็จะทำการซื้อเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขาจะส่งมาให้เรายังไงนะ ผมก็ไม่เคยซื้อมาก่อนนะเพื่อนๆนะ ก็เดี๋ยวเราเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลย โอเค เดี๋ยวต้องป้อนรหัสผ่านนะครับ เดี๋ยวผมขอ ปิดก่อน โอเค ผมก็ป้อนรหัสผ่านแล้วนะครับผม มีข้อความมาแจ้งนะครับผม ชำระเงินสำเร็จต้องการให้ตรวจสอบสิทธิ์การซื้อไหม คุณกำหนดระบบตรวจสอบสิทธิ์การซื้อทั้งหมดรวมทั้งซื้อในแอปผ่าน Google Play ในอุปกรณ์ครั้งนี้เพื่อป้องกันการซื้อไม่รับอนุญาต อันนี้ผมเพิ่งซื้อครั้งแรกนะเพื่อนเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตอ่านก่อนนะครับผม โอเค ใช่ทุกครั้งแล้วกันเพื่อความปลอดภัยนะครับ โอเค เราชำระเงินสำเร็จแล้วนะครับ พอชำระเงินสำเร็จนะครับเขาก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาประมาณนี้เนาะ ก็กดโอเคเข้าไป ตอนนี้เรามี God Console แล้วนะครับผม แล้วเรามาดูว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ อ๋อ นี่ไง อย่างเพื่อนๆนะครับ เอานิ้วจิ้มตรงนี้ค้างไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนออกมานะครับผม แล้วก็เข้าไปที่ God Console นี่ครับ สิ่งที่เขาทำได้เลยนะครับผม ผมจะยังไม่รีวิวในวันนี้นะครับ ผมแค่มาซื้อให้ดูก่อนนะครับเพื่อนๆ ซึ่งมันรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะแล้วคลิปมันจะยาวไปเนาะ เอาเป็นว่ากดติดตามผมไว้นะครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วผมจะมารีวิวให้ว่า God Console มันทำอะไรได้บ้างครับ แล้วมันโกงยังไงครับ แต่สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คลิปต่อไปผมจะทำอะไรนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นคาเมล่านะครับ กล้องเดี๋ยว ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน ว้าว คลิปนี้ยังไม่มีการฟาร์มการอะไรเกิดขึ้นนะเพื่อนๆ อุ้ย โอ้โหพ่อหนุ่มกล้ามโตนะครับผม โอ้โห ดูเป้าตุงเลยครับผม แต่คลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆกดติดตามผมไว้นะครับ เพื่อคลิปต่อไปผมจะทำอะไรออกมาให้ดูเดี๋ยวเพื่อนๆรอชมได้เลยนะครับ หรือใครอยากจะดูวิธีการทำอะไรเบื้องต้นในการเริ่มต้นใหม่นะครับ สามารถ request เข้ามาได้เลยครับ เพราะผมก็จะเริ่มต้นไปพร้อมเพื่อนๆนะครับ เพราะผมไม่ได้เล่นเกม ARK มา 3 ปีแล้วนะครับผม 3 ปีครึ่งเนาะ ตั้งแต่ผมเล่น PC เมื่อ 3-4 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ผมก็ได้เลิกเล่นไป แล้วก็ มันกลับมาเล่นเป็นเวอร์ชัน mobile เนี่ยแหละครับผม ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อมีทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปแล้วครับ เดี๋ยวบ๊ายบายตรงไหนนะ บ๊ายบายบ๊ายบาย อีโมจิเหรอ อ๋อ นี่ไง บ๊ายบาย